ไหนอะนโยบายเรียนฟรีไหนล่ะเรียนฟรีถ้าเรียนฟรีจริงอะเด็กทุกคนต้องเข้าถึงได้โดยเท่าเทียมกันเมื่อเราเข้าไปดูในโรงเรียนเราจะเห็นเลยว่ากฎระเบียบหลายอย่างไม่มีเหตุผล ประเทศนี้ด้วยความที่เป็นประเทศที่แบบมีเรื่องเด็กผู้ใหญ่ระบบอาวุโสต่างๆบางครั้งการที่เด็กคิดอยากจะทำอะไรที่มันจะส่งผลดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยผู้ใหญ่จำนวนไม่น้อยก็จะมองว่ามันคือการข้ามหน้าข้ามตาก็จะไม่ยอมให้เด็กเนี่ยได้ทำในสิ่งที่มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยด้วยซ้ำ ครับผมชื่อทอม จักรกฤต โยมพยอมนะครับก็เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ Avocado Books นะครับแล้วก็เป็นพิธีกรเป็นนักแสดงครับแล้วก็ติดตามข่าวสารแวดวงการศึกษาแวดวงการเมืองไทยมาอย่างยาวนานครับ มันก็ดูมีพัฒนาการขึ้นเพียงแต่ว่ามันดีขึ้นเป็นส่วนน้อยๆพูดถึงปัญหาการศึกษาไทยที่เรารู้สึกกันมาอย่างยาวนานเนี่ยปัญหาเดิมๆมันอยู่มาแบบนานมากแล้วคนที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงณปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งการที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในเชิงโครงสร้างอ่ะคนรุ่นใหม่ในจำนวนน้อยเนี่ยทำไม่ได้ถ้าไม่มีแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือจากคนที่มีอำนาจมากกว่าซึ่งอย่างในประเทศนี้ด้วยความที่เป็นประเทศที่แบบมีเรื่องชนชั้นวรรณะเรื่องเด็กผู้ใหญ่ระบบอาวุโสต่างๆบางครั้งการที่เด็กคิดอยากจะทำอะไรที่มันจะส่งผลดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยผู้ใหญ่จำนวนไม่น้อยก็จะมองว่ามันคือการข้ามหน้าข้ามตาก็จะไม่ยอมให้เด็กเนี่ยได้ทำในสิ่งที่มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยด้วยซ้ำก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถจะพัฒนาได้มากกว่านี้อีกถ้าทุกฝ่ายเนี่ยร่วมมือกันจริงๆ ทั้งสภาพแวดล้อมแล้วก็ทักษะของครูในหลายพื้นที่ด้วยที่ยังไม่พร้อมปัญหาในเชิงโครงสร้างปัญหาเชิงระบบเองก็ไม่สามารถจะทำให้ครูเนี่ยสามารถจะไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่พอพูดถึงครูปั๊บภาพมาแล้วครูต้องสอนต้องเตรียมการสอนต้องสอนหนังสือแต่ในความเป็นจริงแล้วครูในโรงเรียนเนี่ยมีภาระงานอีกหลายอย่างเลยนอกเหนือจากการสอนนอกเหนือจากการเตรียมตัวสอนและในหลายๆครั้งเราเห็นเลยว่าครูบางคนเนี่ยโอ้ยทุ่มเทกับงานโรงเรียนมากเลยทั้งสอนทั้งงานธุรการงานอื่นๆณปัจจุบันนี้หลายๆโรงเรียนน่ะยังต้องให้ครูไปเฝ้าเวรที่โรงเรียนเลยถามว่าเพื่ออะไรทำไมจะต้องให้ครูเนี่ยไปนอนที่โรงเรียนมันไม่จำเป็นมันไม่ใช่หน้าที่ครูถ้าบอกว่าเอ้ยเพื่อป้องกันความปลอดภัยแต่รปภ.สิจ้างรปภ.เอาตังมาลงตรงนั้นแต่ว่าสมมุติถ้าโจรมาบุกโรงเรียนจริงอ่ะครูช่วยได้ไหมอ่ะก็ไม่ได้อีกนั่นแหละครับบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ทำกันมาอย่างยาวนานณปัจจุบันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่สมเหตุสมผลอีกต่อไปแล้วมันก็ควรจะต้องปรับให้มันเข้ากับบริบทของยุคสมัย ส่งผลอยู่แล้วครับเพราะว่าเรื่องเสรีภาพเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญน่ะคือสิทธิอย่างหนึ่งของมนุษย์ทุกคนน่ะคือต้องมีเสรีภาพในการแสดงออกภายใต้กฎหมายเราสามารถจะทำสิ่งเหล่านี้ได้แต่เมื่อเราเข้าไปดูในโรงเรียนเราจะเห็นเลยว่ากฎระเบียบหลายอย่างอ่ะมันละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดสิทธิเด็กอ่ะประเทศไทยก็เป็นเซ็นสัญญาเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถามว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในโรงเรียนอ่ะมันสอดคล้องหรือเปล่าไม่เลยกฎระเบียบหลายอย่างไม่มีเหตุผลพอเราจะถามครูว่าทำไมต้องมีกฎเนี้ยครูก็จะบอกว่ามันเป็นกฎมันไม่ได้ make sense เลยอย่างบางโรงเรียนเนี้ยมีกฎว่าห้ามนักเรียนใส่ถุงเท้าพื้นดำเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรทำไมอ่ะ คือนักเรียนเป็นเดินชูเท้าใส่หน้าครูเหรอก็ไม่ใช่แล้วมันยังไงมันส่งผลอะไรต่อการเรียน หรือกฎอีกหลายๆอย่างทั้งการที่ว่าห้ามนักเรียนแสดงออกทางการเมืองแสดงว่าเห็นอันนี้มันก็ละเมิดอีกแล้วอ่ะเพราะว่าตามหลักแล้วเราทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกอยู่แล้วคนที่ออกมาพูดคนที่ออกมาแสดงความเห็นจำนวนไม่น้อยก็ถูกกระทำนักเรียนบางโรงเรียนถูกหักคะแนนความประพฤติถูกหักนั่นนี่นู่นโดยมีจดหมายเรียกผู้ปกครองต่างๆนะทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไหนอ่ะนโยบายเรียนฟรี ไหนล่ะเรียนฟรีถ้าเรียนฟรีจริงอ่ะเด็กทุกคนต้องเข้าถึงได้โดยเท่าเทียมกันแต่ณปัจจุบันนี้ยิ่งหลังโควิดอีกอ่ะมีเด็กหลุดออกจากการศึกษาไปเยอะมากเพราะว่าครอบครัวไม่สามารถ support ได้นั่นแปลว่าที่บอกว่านโยบายเรียนฟรีมันยังไม่ได้ฟรีจริงมันอาจจะมีฟรีแค่บางส่วนเท่านั้นแต่มันยังไม่ได้ฟรีทั้งหมดซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าในประเทศไทยอ่ะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีตังค์พร้อมจะ support แม้ว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานอ่ะนี่มันคือสิ่งที่ทุกคนควรจะได้รับอ่ะการศึกษาขั้นพื้นฐานอ่ะนั่นแปลว่าภาครัฐยังไม่สามารถจะให้สิ่งนี้กับประชาชนได้โดยแท้จริง อุปสรรคทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานั่นคือโจทย์ที่ต้องแก้ไขโดยด่วนครับไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องบุคลากรหรืออะไรใดแต่ทุกอย่างถ้าเรามองว่าการศึกษาเนี่ยมันคือเรื่องพื้นฐานที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในประเทศเพื่อที่จะพัฒนาประเทศต่อไปได้นั่นแปลว่าไม่ว่าเรามองเห็นปัญหาใดๆในการศึกษาเราต้องเอาตรงนั้นมาเป็นโจทย์เพื่อแก้ไขเลย